สวัสดีค่ะทุกคนเราก็เป็นผู้เล่นใหม่นะคะ เราเพิ่งเล่นได้ประมาณ ห้า วันนะคะ นี่ค่ะดูเลยค่ะ เราเพิ่งเล่นได้ ห้า วันนะคะ เราอยากมี fc ค่ะมาติดตามเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ code กับชื่อ YouTube ไว้ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชื่อเราว่านยิงลมคมกริบนะคะ ยู ไอ ดี P S I T C H A P S A หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็แต่งพื้นหลังกันเลยค่ะทุกคน รอสักครู่นะคะทุกคน เรายังไม่ได้โมหน้านะคะ ทุกคนเราโมไม่เป็นแต่เราจะหาตาม TikTok และอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เอาเลือกเลยค่ะ เลือกไปเลยค่ะทุกคน เราไม่รู้นะคะ พวกเขาชื่ออะไร อยากได้อันไหนก็ขอไว้ใต้ใต้คอมเมนต์ของ YouTube นะคะ เดี๋ยวจะไปหามาให้ค่ะทุกคน รอสักครู่นะคะ หาแว่นก่อนค่ะ หาแว่นไม่เจอค่ะ แว่นที่ใส่อยู่นะคะ พอดีเราเป็นคนสายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราพูดเล่นๆไปงั้นค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็บันทึกเลยค่ะ แล้วก็ไปแต่งด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะแต่งให้เข้ากับชุดนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นสไตล์ของฉันก่อนนะคะ แล้วเพิ่มมันเข้ากับชุดเลยค่ะ ไปหากันเลยค่ะทุกคนว่าเราจะได้อันไหนนะคะ ไปดูกันเลย แล้วก็ดูไปเลยนะคะ เราจะไม่พากค่ะ ให้ทุกคนดูไปก่อนนะคะ ต้นคลิปเราบอก ยู ไอ ดี ผิดนะคะ P S I C H A P A นะคะ หนึ่งนะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู คิว อาร์ code เรานะคะ นี่ค่ะ คิว อาร์ code เราเดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ code ชัดๆไว้ใต้หลังคลิปนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามเรากันนะคะ นี่ค่ะเราวงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ อันนี้ก็คือ คิว อาร์ code ของเรานะคะ